เอามา
แม่นี่
เอา
จักหักไปแล้ว
ได้จากอันเลย
ยิงเจ้าเลย
โอ้
ฮะ
ยิงเจ้า
ขอดไปมันข้อผู้
ได้เลย
นี่นะได้จากลำเลย
ยิงเจ้าตาย
ยิงให้เบิ่งด้วย
นี่
นี่นะยิงผมยิงให้เบิ่งก่อนนะท่านผู้ชมนะ
หาก็ได้สองสามลำ
นี่นะเอาหัวขามาสองสามลำนะ อ่าดังมากเลยครับ
บดดัง
วันนี้
ของเจ้าเด้
ตรงนั้นเลย
เจ้าให้มีหรือบ่
บ่ได้
เจ้าให้บ่
บ่ได้มันบอก อันยิงชื่อๆ
เอ้า ยิงดิ
โอ้ยมึงน่ะเอาหมากน้อยประมาณนี้มันมันบ่ล้มดอกใหญ่เนาะ
เอา เอาเอาตัวนี้ บายเลย
นี่ นี่นะ นี่นะท่านผู้ชม
บดดัง
เบิ้งยิงที่เจ้าให้ยิงบ่
บ่นี่
เจ็บบ่
บ่ติ
บ่เจ็บก็บ่ให้ยิง ให้ยิงอีกบาทหนึ่งเนาะยิงที่หัวเข่าเนาะ
อัน เจ้าอันยิงเจ้าเลย
มายิงดู
ติดกันยิงกันไปสุปะ
ยิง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 จับนี่จับนี่จับนี่แล้วก็จับนี่ยิง
นี่ ไป เฮ็ดให้มันก็มีก่อน เออเออ
นี่จับ
อย่ายิงใส่ผมนะ
จับแล้วนี่แล้วก็ยิง
คุณจะมายิงใส่ผมนะ
อันนี้ลงไหม
นี่
บ่มีมันบ่มีมันอยู่ใหญ่เนาะ
นี่ อ่ะ
ป้าลินยังยิงกันป้า
โอ้ยขดคืองูอีเขียน
อะตัวใหม่
เอาซะ
เอ๊ะจากของขี่กู
ให้เจ้าได้
ไปคุดกูเด้อ
เออ
ความห่มจังหน่อยนี่เด้อ
อืม
เบิดสองคนคนละคุมเด้อเออคนละคนละแถวเด้อกูก็แถวหนึ่ง
เจ้า เฮาเฮาบ่ได้จักแถว
มึงก็แถวหนึ่ง
เออ โอ้นี่ไงคุกกะ
เออ
นี่อยู่ได้ดีแหละฮะ
ฮะ
ฮะลีอยู่ดีแหละ
ยิงกันฮะบ่
เออ ถ้ายิงแบนไปแล้วนี่แล้วแหละ
โอ้ยิงแบนพอดีจะยิงใส่ตาก็โดนยิงแต่กระตูนี่ ยิงหนึ่งสองสาม
เอออย่าเนื้อชะตากัน
ชิว ยิงตาตาบอดเนาะ
เออ
ใครอยากยิงกีตามึงนะ
ตาบอดบ่เห็นหุงทางไปกินชุกหรือกินดิบ
กินดิบ กินดิบแลน ดิชุก
กินดิบ
กินดิบ
กินชุกเลยใช่
ยาง ดิชุกแลน
กินชุกกับกินชุกกับแซ่บ
เอายิงเจ้าเอ้ย
โอ้
กินดิบกับ
นี่
นี่
เป็นใบไม้ในตับ
ฮะ
อ้าวเป็นใบไม้ในตับกินดิบกัน
นี่
มันเป็นไม้
คู่นี่
ไม้ใบตับ
นี่
อ้าวกินดิบ
โกคู่
มึงกินดิบดิใช่
นี่ อ่ะถึกหลัง
ถึงหลังเอ็มบ่
หนมตาหนม
เออ
ช่วยหน่อยหนึ่งหนึ่งเด็ก
ตา หนึ่ง ประมาณนี้แหละ
ตาม
ประมาณนี้
เฮ้ย
หายมันไม่อีมาน่ะ
เอา ยิงโคมเข้าไป
บ้าผีหลอกยิง
โคมยิงเอ้ย โคมยิง
เน้นจะขี้ดินนั่นเน้นจะขี้ดินนี่
บอส
นะ
อ้าวตึมครับ
มึงก็เด่นหลายเนี่ยกูจนเด่นมาจากไฟ
ใส่สองอันผู้ประจักษ์
อันเดียว
นี่อันเดียวมันก็หมดแล้วอันนี้ถ้าจนเด่น
นี่
อยู่ไอ้ขออยู่ไปเลย นี่ประมาณนี้ลูกประมาณนี้บอก แล้วก็เอาไม้อันนี้ต๊อกต๊อกต๊อกเอาแล้วก็ได้ละ เอากลับมาทางค่อยๆค่ะ อ่า ฮะมันก็ไปเลยเนาะ
บ่แหละมันคือบ่มา
มันมีบังกระโพกช่องบัง ตาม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 
มา ตามมึงปุ๊มึงเด้อ ลองยิงมึงดูมา
เอา เอานะโอ้ยมันเอามาเล้า เอามา
เอาไปคุดถ่าเด้อ
โอ้ยนะบ่ฮู้ขี้อันนี้เออขุดอยู่พี่เด้อขุดอยู่แคมพี่เด้อ อะไรนะคุณพูดว่าอะไรนะ คุณเห็นไหมใครหน้าดำๆนะ
ตึง หนาตึงอ่ะ
หน้าผมเป็นอะไร
ตึง
หน้าผมขาวใช่ไหม
ดำหน่อยไหม รวมตำอีตำแบบ เด้ บาย แม่มาแบบนี้
อะไรนะ
เอ๊ะเอ๊ะบึ๊บบึ๊บเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยมาเลย
อันนี้อะไร
เนาะ
ฮะ
จะเห็นไหม
วางไว้บ้าน
อย่าไปเหยียบนะ
ห้องไหนเราก็ลัง
มานั่งอยู่พี่นะ
ลุงแม่
เห็น
เอาเลยลุงแม่
คุณหลายหาลุงแพรทำไมเนี่ยพี่มานั่งอยู่พี่เว้ย
ต้องเห็นนะ
ยา
อย่าไปต้องของผมนะ
ของใคร อ่ะของอีมา
เห็ดห้าวหน่อยเด้อ
เห็นยัง
เห็ดบางกระโพก
กูเย็นให้ ให้ขาไปขายโรงเรียนได้ ขายดีป่ะ
ไม่รู้
มัน
ก็เป็นนั่นนี่เลยเนาะ
ของพ่อใส่
ราศี ของเฮาเอา
ไปหาใช่
ไปหาอยู่แต่เปียมึงอยู่มาแต่ อันนี้นะปลาแมวเว้ย เอาหน่อยได้เอาบุกปี
กูเอาอยู่หน้าปลาแมว
ไม่ใช่
เอาอยู่หน้าอีนุ่น
แตก
เนี่ยแตก
เอ็ม
นี่ คงอีมาได้นี่เอารถ มันยิงบ่เป็นดอก
ให้เฮาแน่ ให้เฮาแน่เฮาเอาตัวนี้
ฮะ ไปยิงมาเป็น
โอ๊ะ จุนเอาอะไรได้นี่ของจานกูว่ากันกู
เอา
อันนี้
ปิ่นทางนี้ไปแตกแล้วเนาะ กูว่าจุนเอาอะไรได้นี่
เอาลูก
กูกำลังจุนเอาก้มลงมาของขี่มัน
กินเอาตัว
เอาเอาเอา
เจ็บบ่
ยิงเป็นเด้อยิงบ่เป็นเจ้าอย่างนี้นั่นนะ
ให้ให้จุนบ่
เออ
ของเจ้าได้
เอา
เอาเจ้าก็ไปลิ้นน้ำกันเด้อ
ที่บางกระโพกกู
เด้อ
ไม่ใช่ งามบ่คะ
เห็นเฮาแน่
จะได้บ่ เล่มงเอาลำได้เอาเรื่องเอา
โอ้ยยิงกูจะตายเลยนะ
เอาลำนี่บอกกู
<laughs> จะไม่ได้ไปขาย
ลำนี่บอก
เนี่ย
นี่เอาลำนี่บอก
นี่คักแล้วนี่กัน
เฮาเห็ดบ่เป็นนี่บอก
เอาตัว